เฮ้ยสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับผมวันนี้ผมนะครับ Mixke ff นะครับผม วันนี้นะครับ เราจะมาตอบ Q and A นะครับผม ก็คัดคำถามมาห้าคำถามครับ ไม่เชิงคัดหรอกก็เอามาทั้งหมดเลยแหละห้าคำถาม โอเคนะครับ เราไปดูคำถามแรกกันเลย คำถามแรกมาจากคุณหกสิบหกจอนนะครับ พี่อายุเท่าไหร่หรอ พี่อายุสิบเอ็ดขวบนะครับ ก็เรียนป ห้า อยู่นะตอนนี้ โอเคนะครับคำถามต่อไปนะครับ มาจากน้องมิวนะครับผม พี่ผลการเรียนเป็นยังไงบ้างคะ เอ่อ ก็ดีนะครับ ก็ เรียนก็ยากอยู่นะป ห้า เนี่ย แต่ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ โอเคคำถามต่อไปกันเลย ผมว่าพี่เป็นเกย์ชัวร์ แล้วทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ โอเคนะครับ ไปคำถามต่อไปกันเลย โอเคนะครับคำถามที่สี่มาจากคุณ ดับเบิลยู เอ เอส ดี Gaming พี่ทำเสียงผู้หญิงให้ฟังหน่อย สวัสดีค่ะ โอเคครับ คำถามที่ห้ามาจากคุณกอซิเตอร์นะครับผม ปลาอะไรไก่ไก่ ประยุทธ์ครับ คำถามที่หกนะครับ มาจากนาคาชิกๆนะครับ ทำไมหล่อจัง ก็ผมหล่อครับแล้วทำไมหล่อ